สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ 52 นะครับ อยู่ในบทที่ 12 เนาะในเรื่องของเงินแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการบ้านของวันนี้ก็ยังคงเป็นในเรื่องของบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับ วันนี้เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 100 เท่าไหร่ครับ 75 นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่ 2 ใหญ่นะครับเขาบอกว่าอะไรครับ วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ ออมสินบันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นไงครับ นำไปเขียนนะครับ บันทึกรายรับรายจ่ายดังนี้นะครับ นี่คือบันทึกรายรับรายจ่ายใช่ไหมครับ ทีนี้เป็นไงครับ โจทย์ไม่ได้บอกมาเป็นตารางใช่ไหมครับ บอกมาว่าวันที่ 18 เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ขายนะครับอะไรนะครับ ได้เงินเท่าไหร่ ไปซื้ออะไรมาเป็นครับ ไปซื้อของสิ่งนั้นได้ในราคาเท่าไหร่ ได้รับเงินมาในราคาเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้แยกออกมานะครับว่าตัวไหนเป็นรายรับ ตัวไหนเป็นรายจ่ายนะครับ ซึ่งเป็นไงครับ ลูกจะต้องแยกด้วยตนเองนะครับ ซึ่งนั่นก็คือต้องนำไปเขียนตารางด้านล่างนั่นเองนะครับว่าเป็นครับ มีรายรับคืออะไรบ้าง รายจ่ายคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เขียนลงไปเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ เขียนบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับบันทึกรายรับรายจ่ายของใครครับ ของ ออมสินนั่นเองนะครับ ด้านบนเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นของออมสินนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ถึง 20 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นครับ เมื่อเขียน 2 บรรทัดบนเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเขียนต่อนะครับในตารางนะครับ ในตารางโจทย์ก็จะบอกมาให้แล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของวันเดือนปีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรายการด้วยนะครับ แล้วก็มีรายรับรายจ่ายนะครับ แล้วก็คงเหลือนะครับ รายรับรายจ่ายเนี่ยลูกจะต้องเป็นคนไปแยกเองนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยเป็นรายรับ ตัวไหนเป็นรายจ่ายนะครับ แล้วก็เป็นครับเขียน ยอดเงินคงเหลือด้วยนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยในแต่ละรายการเนี่ยมียอดเงินคงเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างให้แค่ 1 วันแล้วกันนะครับ ในวันที่ 18 นะครับ ตุลาคมนะครับเท่าไหร่ครับ 2563 นะครับ รายการนะครับ รายการแรกเขียนว่าพ่อให้เงินนะตัวนี้นะครับ พ่อให้เงินเท่าไหร่ครับ เป็นจำนวนเงินก็คือ 200 บาทนั่นเอง เห็นไหมตัวนี้นะครับ เป็นจำนวนเงิน 200 บาทนะครับ คงเหลือก็ยังคงเป็นเท่าไหร่ครับ 200 บาทนะครับ ต่อมาครับ ขายน้ำปั่นได้เงิน คำว่าขายน้ำปั่นได้เงินก็คือเป็นครับ เราได้เงินมาใช่ไหมครับ เราไม่ได้นำเงินไปให้คนอื่น ก็ยังคงเป็น รายรับนั่นเองนะครับเดิมมีอยู่200ใช่ไหมครับบวกเพิ่มไปอีก300บาทก็จะกลายเป็น500บาทในช่องของคงเหลือนะครับต่อมาครับ ไปซื้อหนังสือการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเนี่ยเป็นอะไรครับไปซื้อแสดงว่าเราเอาเงินไปให้คนอื่นใช่ไหมครับเราเอาเงินไปให้คนอื่นก็เป็นครับเอาให้ถึง45บาทกับ75สตางค์นะครับแสดงว่าคงเหลือเท่าไหร่ครับมีเงินอยู่ในกระเป๋า500บาทเอาเงินไปให้คนอื่น45บาทกับ75สตางค์มีคงเหลือเท่าไหร่ก็นำ500นะครับนำ500ตัวนี้นะครับลบออกกับอะไรครับ ลบออกกับ45บาทนะครับจุด75สตางค์นะครับนำมาลบกันออกมานะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ยได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับลูกก็กลับไปลบให้มาสเตอร์มานะครับแล้วก็เป็นครับกลับไปเขียนอะไรครับ ด้านล่างด้วยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยวันที่เท่าไหร่เนี่ยตัวไหนเป็นรายรับตัวไหนเป็นรายจ่ายนะครับซึ่งแยกออกเนี่ยมาสเตอร์คิดว่าลูกๆเนี่ยแยกไม่ยากแน่นอนนะครับแต่ที่ยากก็อาจจะเป็นในเรื่องของคงเหลือนั่นเองนะครับว่าลบเลขกันถูกต้องหรือเปล่านะครับบวกเลขกันเข้ามาเนี่ยบวกเลขกันถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ไปดูต่อนะครับในหน้าถัดไปในหน้าที่เท่าไหร่ครับ176นะครับ ไปดูในข้อที่3นะครับนั่นก็คือการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองเป็นเวลาถึง3วันด้วยกันนะครับ3วันในที่นี้ก็คืออะไรครับแสดงว่าเป็นครับบันทึกรายรับรายจ่ายของอะไรครับคำว่าของในที่นี้ก็คือตัวนี้นะครับมาสเตอร์ใช้เป็นครับชื่อของมาสเตอร์นะครับนั่นคือของเด็กชายสุรศักดิ์ปลอดทองนะครับถ้าเป็นชื่อของลูกก็ลูกก็เขียนชื่อไปนะครับเป็นเด็กชายอะไรเอ่ยนามสกุลอะไรเอ่ยก็เขียนลงไปเป็นเด็กหญิงอะไรเอ่ยนามสกุลอะไรเอ่ยนะครับก็เขียนลงไปนะครับทีนี้นะครับ ของมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์จะบันทึกตั้งแต่วันที่28ขอโทษนะครับมาสเตอร์จะบันทึกตั้งแต่วันที่26ถึงวันที่28มกราคม 2565นะครับนั่นก็คือวันพุธถึงวันศุกร์ในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยมาสเตอร์ให้ได้เงินมาเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็เป็นครับใช้จ่ายเนี่ยอะไรบ้างนะครับแล้วก็คงเหลือเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับว่าในวันที่26นะครับมาสเตอร์เนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าวันที่26นะครับเด็กชายสุรศักดิ์ใช่ไหมครับพ่อให้เงินมาเท่าไหร่ครับ100บาทนะครับแต่ละวันเนี่ยพ่อจะให้เงินมาสเตอร์100บาทนะครับแสดงว่ารายจ่ายของมาสเตอร์เมื่อพ่อให้เงินมาตอนเช้ามาสเตอร์ยังไม่ได้จ่ายอะไรนะครับคงเหลือก็ยังคงเป็น100บาทเช่นเดิมนะครับต่อมามาสเตอร์ซื้อน้ำเปล่านะครับโอ้โหหิวน้ำมากไปโรงเรียนคอแห้งนะครับมาสเตอร์ซื้อน้ำเปล่าไป10บาทนะครับเดิมมีอยู่100บาทนะครับเป็นครับซื้อน้ำเปล่าไป10บาทก็จะเหลือ90บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปมาสเตอร์ไหมครับตอนเที่ยงเนาะไปซื้อข้าวนะครับ ซื้อข้าวราดแกงนะครับข้าวราดแกงนะครับจานละ 30 บาทนะครับ เดิมมีอยู่ 90 บาท ไปซื้อของ 30 บาทใช่ไหมครับเป็นรายจ่ายก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 60 บาทนั่นเองนะครับ สรุปตอนนี้มาสเตอร์มีเงินเหลืออยู่ 60 บาท ต่อมาครับ ไปซื้อลูกชิ้นต่อยังไม่อิ่มนะครับหิวมาไปซื้อลูกชิ้นต่อเท่าไหร่ครับ 20 บาทนะครับ เดิมมีเงินอยู่ 60 บาท ไปซื้อลูกชิ้นไหมครับ 20 บาทก็จะเหลือ 40 บาทนั่นเองนะครับ ปรากฏว่าเหลือเงินอยู่ 40 บาทมาสเตอร์ยังไม่อิ่มอีกอยากกินของหวานนะครับอยากกินของหวานก็เลยไปซื้ออะไรครับ ไปซื้อไอติมนะครับ ไปซื้อไอติมมา 10 บาทนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ 30 บาท สรุปวันที่ 26 นะครับ จบภายใน 1 วันนะครับ มาสเตอร์เหลือเงินเท่าไหร่ครับ 30 บาท จากเงิน 100 บาท มาสเตอร์เหลือเงินแค่ 30 บาท วันต่อมาครับวันที่ 27 มกรานะครับ คือวันรุ่งขึ้นนะครับ ปรากฏว่าคุณพ่อไม่อยู่นะครับ คุณแม่ก็เลยให้เงินมาสเตอร์มาแทน ซึ่งคุณแม่ให้เงินมา 100 บาทเช่นเดิมนะครับ 100 บาทเช่นนี้นะครับ ทีนี้เป็นครับ ในส่วนของคงเหลือใช่ไหมครับ ในส่วนของคงเหลือเนี่ยไม่ได้คงเหลือ 100 นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยมาสเตอร์เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ครับ เมื่อวานมาสเตอร์เหลือเงินอยู่ 30 บาท แสดงว่าไหมครับ 30 บาทในนี้มาสเตอร์ไม่ได้นำไปคืนคุณแม่แน่นอนนะครับ ซึ่งลูกๆก็ไม่ได้นำไปคืนแน่นอนเป็นครับ ก็จะค้างอยู่ในบัตรใช่ไหมครับว่าแต่ละวันเนี่ยลูกมีเงินอยู่ในบัตรเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับของมาสเตอร์เหลืออยู่ 30 บาท ปรากฏว่าแม่ให้เงินมาอีก 100 บาทมาสเตอร์ก็นำไปเติมไหมครับ ไปเติมอีก 100 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 130 บาทนั่นเอง สรุปวันนี้เป็นครับ มีเงินมากกว่าเมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวานมีเงินอยู่ 100 บาท วันนี้มีเงินอยู่ 130 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอาหารเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับขอให้ลูกๆเนี่ยนำมาเขียนนะครับว่าแต่ละรายการเนี่ยเป็นไงครับ อะไรเอ่ย ใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งรายรับเนี่ยมาสเตอร์คิดว่าน่าจะมีแค่อะไรครับ มีแค่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินจากบ้านนั่นเองนะครับ หรือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับ ให้เงินมาจากบ้านนะครับ คงไม่มีรายรับในโรงเรียนแน่นอนนะครับ ไม่มีใครมาขายขนมใช่ไหมครับ หรือไหมครับ ปล่อยเงินกู้เก็บดอกในโรงเรียนนี่ก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นไงครับ มีแค่รายรับอันเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรายจ่ายทั้งหมดเลยนะครับ คงไม่มีอะไรมาขายที่โรงเรียนนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เนาะกลับไปเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 3 วันนะครับ ดังนั้นเนาะวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ